ตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยร่วงลงมาอยู่ที่บริเวณ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตีว่า หกหมื่นหกพัน แล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีการสำหรับทองไทยเนี่ยแข็งมากๆ ทองนอกเนี่ยค่อนข้างลงแรงกว่าทองไทยอย่างที่ผมบอกไปเงินบาทช่วยนะครับ ทองไทยยังไงก็ได้เปรียบนะครับ ก็ทุกวันนี้ใครที่มีทองนอกอยู่นะครับ ให้สวิตช์มาเป็นทองไทยก็คืออาจจะขายสปอตนะครับ แล้วก็หรือว่าทองนอกกันแหละนะครับ แล้วก็มาซื้อทองแท่งแทนนะครับ ก็จะได้เปรียบจากค่าเงินบาทไปด้วย เพราะค่าเงินบาทเนี่ยน่าจะไม่แข็งแล้ว หรือแข็งก็แข็งน้อยมากอะนะครับ ก็ไม่น่ากังวลอะไร มีโอกาสที่จะอ่อนได้เนาะ ส่วนถามว่ากลยุทธ์เนี่ยควรจะซื้อหรือยังเนี่ย ผมจะบอกว่าตอนนี้เป็นการปรับฐานครั้งแรกของการขึ้นมานะครับ มีสองทางที่เป็นไปได้ก็คือเอ่ออาจจะยังไม่ได้ปรับฐานจริงนะครับ แต่ว่าแนวโน้มที่ผมคิดเนี่ย ผมเชื่อว่าจะเกิดการปรับฐานจริงมากกว่า ซึ่งถ้าปรับฐานจริงเนี่ยต้องลงเยอะประมาณไหน ผมว่าประมาณ สี่พัน ต่ำกว่า สี่พันหนึ่งร้อย อ่ะมันน่าจะต้องได้เห็น อันนี้ อันนี้คือธรรมชาตินะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเกิดไหม แต่ถ้าจะเกิดเนี่ยต้องเกิดภายในเดือนนี้แน่นอนนะครับ ต้องเกิดภายในเดือนนี้เลย เพราะฉะนั้นให้เรารอดูไปก่อนแล้วกันว่าจะเกิดไหม ถ้ามีการเด้งขึ้นมาแถวๆ สี่พันสามร้อย เนี่ย สำหรับคนเล่นสั้นนะ น่าขาย ขาย ขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับ แต่ว่าคนที่รู้สึกอึดอัดเนี่ย ไล่ซื้อราคามา โอ้ยวันนี้มันไม่ขึ้นต่อทุกวันว่ะ รู้สึกเรื่องกังวลเนี่ย สี่พันสามร้อย เนี่ย หมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ย ก็น่าขายออกมาก่อน แบ่งออกมาก่อนนะ เพื่อรอการปรับฐาน ถ้าขึ้นต่อเนี่ย แต่ว่ายังไงไอ้ไม้ยาวคุณต้องมีนะ ไอ้ไม้ยาวที่คุณมีต้นทุนดีก็ถือต่อ ใครที่เล่นยาวมาซื้อมาเรื่อยๆเนี่ย ตอนที่อยู่ปรับฐานครั้งก่อนที่อยู่บริเวณประมาณ สี่พันสามร้อย เนี่ย ก็คือถือต่อเลยไม่ต้องขายนะ อันนั้นไม่ต้องขายเลย เพราะไม่มีทางขาดทุน มีแต่ขาดทุน มีแต่กำไรมากกำไรน้อย แล้วก็จะค่อยๆขึ้นต่อ ส่วนไอ้ไอ้พวกที่ผมกังวลเนี่ย คือพวกที่มาไล่ซื้อตรงนี้แหละนะครับ อ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรารอการปรับฐานใหญ่ดีกว่า ซึ่งมีโอกาสที่จะใกล้เกิดแล้วในแบบสัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ